กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับอย่างที่เกริ่นกับท่านผู้ชมไว้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการ มาที่ในจุดที่กำลัง เริ่มนะครับมีการลงเสาเอกแล้ววันนี้นะครับโครงการอุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการซึ่งถ้าสร้างเสร็จภายใน2 ปีครึ่งนับจากนี้ไปเราก็จะได้มีโอกาสชมทัศนียภาพและความสวยงามของสมุทรปราการนะครับรวมทั้งบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงครับแม่น้ำเจ้าพระยาเจ้าพระยาด้วยทั้งกลางวันและกลางคืนจะเป็นภูมิทัศน์ที่เข้าใจว่าหลายต่อหลายคนกำลังรอคอยกันอยู่นะครับผมอยู่กับท่านนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมท่านนายกครับ
ครับผม
เรื่องเมื่อสักครู่เราคุยเรื่องโครงการหนึ่งนะที่ทางอบจ.ผลักดัน
หอชมเมือง ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ทางเทศบาลนครซึ่งท่านก็เคยเป็นนายกมาเนี่ย
ครับ
ก็ผลักดันจะเห็นเป็นรูปร่างแล้วเดี๋ยวจะได้มีโอกาสได้สัมผัสแล้ว
เห็นแล้วครับเพราะว่าสร้างแล้ว
สร้างแล้วนะสร้างแล้วครับ
สร้างแล้วครับวันนี้ 10 ปีกว่าครับสร้างแล้วครับ
ครับ ครับกลับมาดูเรื่องทั่วไปของ ในสมุทรปราการสักเล็กน้อยนะครับท่านในฐานะที่เป็นนายกอบจ.สมุทรปราการ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ย งานที่กำลังเร่งรัดเร่งรีบดำเนินการอยู่เพื่อที่จะดูแลทั้งเรื่องความเรียบร้อยดูแลเรื่องปัญหาป้องกันเรื่องที่มันใกล้ชิดกับประชาชนในสมุทรปราการนะฮะเช่นเรื่องยาเสพติดเรื่องสภาพการจราจรเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงมีอะไรที่อยากจะบอกอยากจะย้ำว่าตอนนี้ไปแล้วนะทำแล้วนะ
ครับครับครับ ก็ ทุกโครงการที่เป็นโครงการพื้นฐานพวกนี้เราทำหมดนะครับไม่ว่าในเรื่องของเด็กเล็กนะครับในเรื่องของ
ครับ
การเรียนการสอนต่างๆเนี่ย หรือครูหรือการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยอบจ.สมุทรปราการก็ทำมาโดยตลอด
ครับ ครั้งก่อนในปลายปี54ท่านนายกให้สัมภาษณ์หลายครั้งนะว่าถ้ามาถึงสมุทรปราการเนี่ยยังไงเรารับมือได้แต่เผอิญว่ามันมาไม่ถึงสมุทรปราการครั้งที่แล้ว
ก็ มาบางส่วนแต่น้อยมากนะครับแล้วก็การจัดการ
มาบางส่วนมาน้อยมากนะ
เราก็ออกไป พื้นที่ข้างนอกนะครับแล้วก็เตรียมมาก็ตั้งใจว่าเราเป็นที่น้ำสุดท้ายเป็นที่รับน้ำที่สุดท้ายถ้ามาเรา
ครับ ครับ ก่อนที่จะระบายลง
ถ้าเรา มาเนี่ยเราไม่กักอยู่แล้วเราสูบหมดลงทะเลครับ
ครับ ครับก็มีแผนงานในการที่จะรับมือพร้อมอยู่แล้วเข้าใจว่าน่าจะพร้อมบางส่วนตั้งแต่ปลายปี54
ตอนนั้นเตรียม ก็พร้อมครับพร้อมในบางส่วนแต่โชคดีแล้วครับที่ไม่มา
ไม่มานะ
เพราะว่าเรามีองค์พระสมุทรเจดีย์ครับ
ครับที่จริงเราก็ไม่อยากให้มานะ
<laughs> ป่าห้าสมุทรครับ
<laughs> เราก็ไม่อยากให้มานะคือเรื่องแผนรับมือน้ำ
<laughs> ครับ
ก็อย่างที่ท่านนายกว่าไปเมื่อสักครู่นี้รถไฟฟ้า ก็กำลังผลักดันอยู่ใช่ไหมฮะ
รถไฟฟ้านี่คือศึกษาอยู่ในเรื่องของโมโนเรลเนี่ยจะทำเป็น
โมโนเรล
loop ในเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างสายสีเขียวบางปูนะครับแล้วก็แอร์พอร์ตลิงก์จะเชื่อมอยู่ตรงระหว่างนี้นะครับแล้วก็จะเป็น
ครับ
loop
ครับ
อันนี้ก็จะดีมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะย่นการเดินทางจากฝั่งนู้นเนี่ยโดยใช้กระเช้าไฟฟ้านะครับแล้วก็มาฝั่งนี้แล้วก็ขึ้นรถไฟสายสีเขียวเข้ากรุงเทพได้เลย
ครับ อ๋อจะมีกระเช้าด้วยเหรอฮะจากตรงไหนไปตรงไหนกระเช้า
ครับปีหน้าครับจากอำเภอเมืองไป พระสมุทรเจดีย์
อ๋อเหรอฮะ
นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จากพระประแดงเข้าตรงคลองเตย
อืมอืมอันนี้ทำเพื่อที่จะ
ครับอันนี้การศึกษาอยู่ ย่นระยะการเดินทางของคน
อ๋อเหรอฮะ
เดิมทีถ้าเกิดท่านอยู่ฝั่งนี้ถ้าจะข้ามฝั่งนู้นก็ต้องมี2 ชั่วโมง
ครับ 2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยอืมอืม
ขนาดเร็วแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ย6ชั่วโมง
ครับ
กว่าจะข้ามเรือกว่าอะไรกันแต่ว่าถ้ามีกระเช้าเนี่ยหนึ่งเป็นเมืองน่าอยู่แน่เพราะ
อืมอืม ครับ
ลดคาร์บอน
อืม
สองการเดินทางเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ต้องใช้รถแล้วต่อไปนี้ท่านขึ้นกระเช้าไฟฟ้าปื๊ด5
อืม
นาทีถึง
ครับอืม
เวลาของชีวิตคนนี่มีความสำคัญมาก
อืมอืมก็จะเข้ามาช่วยด้าน traffic เรื่อง
ๆต้อง อ่า
การเดินทางแล้วก็
ครับครับครับ
ลด pollution ที่ท่านว่านะ
ประหยัดแน่นอนครับ
อืมทำให้เราเดินทางไปนู่นมานี่มาค่อนข้างที่จะเร็วขึ้น
ถูกต้องอย่างแอร์พอร์ตลิงก์เนี่ยเวลาฝรั่ง
ครับ
transit
อืมอืม
หรือแขกต่างประเทศ transit เนี่ยก็สามารถมาเที่ยวอบต
ครับ
เทศบาลแถวนั้นได้เพราะนั่งโมโนเรลมาแล้วก็กลับแป๊บเดียว
อืมอืม ครับอืมใช้เวลาสั้นด้วยนะฮะและสามารถที่จะ
นะ สั้น 10กว่านาทีเที่ยวได้หมดลงมาปุ๊บพัก3
อืมอืม
ชั่วโมงก็เที่ยวอบตแถวนั้นได้
ครับ ครับเป็นการเผยแพร่สมุทรปราการด้วยเพราะคนทั่วไปเนี่ยนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ยรู้จักสุวรรณภูมิแต่คิดว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครนะแต่ความจริงอยู่ในสมุทรปราการนะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
เอาละอันนี้ก็เป็นเรื่องโครงการกระเช้าลอยฟ้า
ครับ
นะฮะแล้วมีอะไรอีกครับเรื่องยาเสพติดเนี่ยคือสมุทรปราการมันเป็นเมืองใกล้กรุงเทพมากเป็นเมืองหน้าด่านกรุงเทพมหานครนะ
นะ ครับ
เข้าใจว่าเป็นนโยบายสำคัญของเทศบาลของอบจด้วย
คือเป็นนโยบายครับเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าสมุทรปราการเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรม
อืม ครับ
เป็นเมืองประมงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมีคนต่างถิ่นต่างสถานที่เนี่ยเข้ามาอยู่เยอะนะครับในเรื่อง
อืมอืม ครับ
ถ้าเมืองไหน มีคนที่เป็นคนต่างถิ่นหรืออะไรก็จะมีปัญหาในเรื่องของยาเสพติด
อืมอืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ในส่วนหนึ่งก็มีการรณรงค์นะครับส่วนหนึ่งก็อุดหนุนให้กับทางจังหวัดแล้วก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยปีนี้
ครับ ครับ ครับ
เราจะออกตรวจ ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
อืม
ปีละ100,000 คน
ปีละ100,000คน
นะฮะตรวจสุขภาพเนี่ยครับรวมทั้งในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของอะไรด้วย
ครับ อืมอืมอืมก็แสดงว่าต้องทำงานบูรณาการกับทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนแม้แต่ภาคประชาชน
ครับก็ต้องร่วมมือทำกับจังหวัดนะครับในเรื่องของ
อืมอืม
เรื่องพวกนี้นะครับ
ครับครับเราจะเริ่มเมื่อไหร่ฮะที่จะไป ไป
ก็ปี 56 ปี 56 เลยแต่ณขณะนี้คือ
ดูแลปี 56 ก็คือปีหน้า อืม
สภาคือสมาชิกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย
ครับ
หมดวาระลงนะฮะก็จะมีการเลือกตั้งในเร็วเร็ววันนี้
อืมอืม ครับ
ครับ
ครับจะเลือกได้เมื่อไหร่เพราะหลายตัวหลายคนถามเหมือนกันว่าจะตกลงตอนนี้ทำไมเลือกตั้งสจในสมุทรปราการ
ก็ คือตรงนี้มันจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ใช่หน้าที่ผมนะเป็นหน้าที่ของอำเภอจังหวัดแล้วก็กกตจังหวัดแล้วก็
อืม อืม ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม
กกตใหญ่
ครับ
ณขณะนี้ก็ติดปัญหาในเรื่องของการแบ่งเขตนิดนึงนะครับแต่ผมเองก็ได้ยื่นหนังสือแล้ว
อืมอืม ครับ
ว่าขอให้เร่งรัดเพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
ถ้าไม่ทำงบประมาณปี56โดยเร็วเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องครูผมจะเดือดร้อน
ครับครับพอมันจะติดขัดเรื่องงบประมาณ
นะเพราะว่าต้องใช้เงินงบประมาณปี 56 ฮะถูกต้องแล้วก็ไอ้เรื่องการป้องกันน้ำท่วมการ
ใช่ต้องผ่านสภา อบจนะฮะ ครับ อืม อืม
สาธารณูปโภคสาธารณูปการโครงการพวกเด็กอะไรต่างโรงเรียนก็จะติดขัดไปหมดนะครับแต่ว่า
ครับ อืมอืม
คิดว่าคงเร็วๆนี้แหละครับ
ครับก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับชาวจังหวัดสมุทรปราการนะ
ครับก็พร้อม อยากจะให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วเพราะว่าท่านสจแต่ละคนก็
อืมอืม
ลงพื้นที่มานานกันพอสมควรแล้วขยายมา2
ครับ
หนแล้วครับผม
ครับครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะฮะเสียดายท่านมีเวลาค่อนข้างจำกัดเราก็คุยได้เท่านี้ก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะกลับมาคุยเรื่อง
ครับครับ
เกี่ยวข้องกับในสมุทรปราการเยอะนะฮะมีเรื่องที่ท่านผลักดันอย่างเช่นเรื่องหัวรถจักรใช่ไหมท่านพูดสั้นๆได้ไหมฮะตอนนี้เป็นยังไงครับเพื่อที่จะ
ครับ คือหัวรถจักรเนี่ยนะครับตั้งแต่
ครับ
สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยนะครับท่านเองท่านได้นำรถไฟ
อืมอืม ครับ
สายแรกเนี่ยมาที่ประเทศไทยนะครับก็วิ่ง
อืม ครับ
จากสมุทรปราการเข้ากรุงเทพ
อืมอืม
นะครับก็มีอยู่สี่หัวรถจักร
ครับ
ครับหนึ่งในนั้นก็คืออยู่ได้นำกลับมาที่สมุทรปราการ
อืม ครับตอนนี้ตั้งอยู่แถวแถวบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ
ครับครับเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำสี่หัวรถจักรแต่หนึ่งหัวสามหัวรถจักรเนี่ยยังไม่เจอเจอแล้วหนึ่งหัวรถจักรนะครับแต่ว่าอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งก็พยายามติดต่อขอ
อืม ครับ อืมอืมอืม รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าอยู่ในระหว่างในการที่จะขอกลับมา
รู้แล้ว นะครับแต่หัวรถจักรนี่ก็คือรุ่นเดียวกันโรงงานเดียวกันแบบเดียวกันแต่ไม่ใช่หัวรถจักรที่วิ่งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ
อืม อืมอืมอืม ครับอืม
นะครับแต่ว่าเราก็เอามาเป็น ในเรื่องของศูนย์เรียนรู้แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ในอุทยานการเรียนรู้
อืมอืม ครับตอนนี้ก็เปิดให้คนทั่วไปที่สนใจ
ครับครับก็เพิ่งได้มาแล้วก็ข่าวดีก็คือ
ก็สามารถที่จะชมได้ อืม
ได้หมุด
อืมได้หมดไปแล้ว
ก็คือหมายถึงว่าไอ้เส้นทางของจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้เนี่ย
ครับ
วันนี้ก็โชคดีได้หมุดกลับมาจังหวัดแล้ว
อืมครับเพราะฉะนั้นใครมาที่สมุทรปราการตอนนี้
นะครับอีกไม่กี่วัน
ก็สามารถที่จะไปดูได้หัวรถจักรที่ว่าเนี่ยนะครับเป็นหัวรถจักรประวัติศาสตร์
ครับครับครับ ประวัติศาสตร์ครับ
ของบ้านเรานะครับเอาละฮะ
ครับ สมบูรณ์ฮะสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากนะฮะเดี๋ยวจะแวะไปดูนะ
นะในฐานะที่เป็นคนชอบรถชอบ
ครับ อืมอืมอืม
อะไรที่เป็นของ
ครับ
โบราณเก่าอันเนี้ย
อืม
สมบูรณ์
ของสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์ของจริง
ของจริง ของจริงนะฮะเอาละฮะต้องขอบคุณท่านนายกนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับอย่างที่เกิดกับท่านผู้ชมไว้นะครับเวลาอาจจะมีค่อนข้างจำกัดท่านมีภารกิจนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้าอยู่ใกล้กันนิดเดียวฮะเดี๋ยวแวะมาในพื้นที่สมุทรปราการมีเรื่องราวน่าสนใจนะครับทั้งในแง่ของจุดของการลงทุนนะครับด้านอุตสาหกรรมต่างๆเมืองเศรษฐกิจนะครับโบราณสถานโบราณวัตถุแหล่งท่องเที่ยวมากมายก่ายกองเดี๋ยวคงได้มีโอกาสกลับมานะครับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ